พ้อกันอีกมื้อครับกับครัวคุณKit นี่ครัวคุณKit มื้อนี้มีจิ้มจุ่มเด้อครับนี่ จิ้มจุ่มอีสานครับจิ้มจุ่มอีสานสอสวีเดนครับนี่ ผักผักบุ้งครับนี่ผักบุ้งกระปลูกในสวีเดนนี่แหละ ผักบุ้งปลูกในสวีเดนครับนี่ ของไทยกินบ่ได้ครับแพงแห้งตอนนี้นี่ ผักบุ้งไทยนี่ กินผักบุ้งปลูกเองในสวีเดนนี่ล่ะหน้าร้อนนี่ ผักไทยกินบ่ได้ครับ นี่ ได้เวลา แซ่บละเด้อพี่น้องบาทนี่ จิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม อีสานครับนี่ สูตรครัวคุณKit สอสวีเดนครับนี่ เหลือยังวันสุก จักหน่อยก่อน
สุกแล้วชิมเลย
มา ซิมเลยบ่
ฉันเอาเนื้อใส่ไปมันหล่นไปชิ้นหนึ่ง
แม่นบ่ อืม ชิมซิมลูกชิ้นกัน พี่น้องเอ้ยนี่ นี่
ป้าต้องบอกด้วยลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาครับตัวนี้มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อ มีปูอัดอืมเดี๋ยวชิมลูกชิ้นกัน โอ้ฮอตฮอตฮอต อืม ฮอตฮอตครับ ถ้วยครับ อืม ใส่นี้ อันนี้ผักบุ้งครับนี่
เอาตะเกียบคีบแล้วก็ลวกเสร็จ
อืมอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มนัวๆครับ
เอาช้อนตักแล้ว
น้ำจิ้มนัวๆ อืมนี่ป่ะ อืมนี่ ฮ้อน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 แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ
อืม
ต้องเป่าก่อนเดี๋ยวมันสิลวกลิ้น อืม สุดยอดเลย
ชิมน้ำมา
เพิ่นมักนิ่มน้ำกอมันนี่ คันบ่มักนิ่มมันก็เคี้ยวบ่ขาดละ มักนิ่มน้ำนี่นุ่มในปากเลย
อืม คุณ ทำแบบนี้ โอ้ ร้อน
อืมอืม อืม เฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า ตะเขียบคีบจังหน่อย ลวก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  นี่ โอ้ย <laughs>
เขาต้องม้วนแน่นๆใช่ไหม
อืม
ลืมข้าวเลย
เขาไว้ย่างดี ได้กินจ่อย อืม สดน้ำมั้งกัน
นิ่มไหมเนื้อนิ่มนะ
อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สุขอืมอืม
เส้นอยู่ข้างล่าง
สุขใดไหนเล่าจะเท่าสุขได้กินอิ่มนอนหลับเพิ่นว่า
มา
อืม อันนี้ยังยังไม่เท่าไหร่เอาไปไหมเนี่ย สุกพ่อหูเฮิมนี่เพิ่นว่า
ใช่ ไม่งั้นมันจะเหนียว
เอาไฟดับนะ ไฟทำไมดับ
ยังไม่ยังยังไม่ขึ้น
อ๋อ ขึ้นบ่
มาคุณเส้น
อ๋อ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละไปละ
So.
เส้นใหญ่บ่นี่ อืมนะ พอละ โอ้ย ทำไมกัน เส้นเส้นอะไรก่อนนี่
เส้นในนี่ไง เส้นเก็มจี้
อืมบ่า นี่ เส้น เส้นเกียมจี้เพื่อนวะ เกียมจี้มันมาแต่ประเทศใดก่อนนี่
เวียดนาม
อืมเส้นเวียดนามพี่น้องตัวนี้อืม อันนี้ใบยังกับใบโหระพาบ่
กะเพรา
กะเพราบ่โอ้นี่กะเพราเด้อครับพี่น้องปลูกในสวีเดนนี่แหละ กะเพราไทยกินบ่ได้ดอกโอ้ยราคาปันทองคำมาลด เพราะไทยกินบ่ได้ดอก อืม
อืมตักน้ำมา
โอ้ น้ำจิ้มกับเผ็ดเผ็ดเผ็ดหอนหอนโอ้ สุดยอดเลย ขี้มูกแตกเลย อืม อืม นี่เส้นเวียดนามพี่น้อง มันคือนักซื้อกิมจิบ่ะ
เส้นเกี๊ยมจี
อืม
เอาหลุด
อืม ใส่ผักลงไปอีกนิดหนึ่งครับมันจังค่อยสิได้แซ่บ
พูดถึงใส่ไม่เผ็ด ป้า
อ่า อ่า
อืม
อืม อืม กดน้ำนัวมัน
มันร้อนเลยสิป้ามา
โอ้
ถ้วยมา น้ำจิ้มใส่นิดนึงก็อร่อย
โอ้พอละ พอละพอละ มาใส่ทำไม ไม่ ไม่ไม่ต้องเอามานะผักนะ อืม
อืม
อืม ทั้งหอนทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดกับบ่แสบเนาะ อืม ขันบ่เผ็ดกับบ่แม่นอาหารไทยครับ บ่เผ็ดก็อาหารฝรั่งเท่านั้นแหละกินขนมปังเท่านั้นแหละ อ่า นี่ อ่า อ่า
ลูกชิ้นกรอบเด็ก อันนั้นกระดูก
นี่กระดูกเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเนื้ออีกไหม
ว่าพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้นนี่ ไว้ก่อนลูกชิ้นเยอะ ลูกชิ้นกับลูกใหญ่แห้งโคตร ลูกชิ้นเนื้อครับชิ้นเนื้อเฮ็ดเองล่ะตัวนี้นี่
อืม
บ่ได้
ทำกินเองก็ต้องลูกใหญ่
บ่ได้ บ่ได้ซื้อมาดอกคันซื้อลูกน้อยๆครับ เฮ็ดเองมันก็เลยลูกใหญ่ ซื้อแต่ลูกชิ้นปลานี่ล่ะนี่ ชิ้นเนื้อนี่เฮ็ดเอง มีแต่แนวเฮ็ดเองล่ะครัวคุณKit นี่ สุสิ่งสุอย่างเฮ็ดเองเบิดเฮ็ดบ่ได้อยู่แนวเดียวครับ เฮ็ดบ่ได้คือแนวเดียว เฮ็ดยามใดก็บ่ได้แหมก็คือเขานั่งในกระดงแล้วโจมเจ้าของขึ้นเองเพิ่นว่า นั่นล่ะแนวเฮ็ดบ่ได้ <laughs> เฮ็ดเองบ่ได้เด้อครับตัวนั้นน่ะเขานั่งในกระดงแล้วโจมเจ้าของขึ้นเองนี่
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรเพิ่นวะ
เดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย
พี่น้องเอ้ย แปลให้เพิ่นในพี่น้องเอ้ยนี่แปลว่าจังใดเขานั่งในกระดงแล้วโจมเจ้าของขึ้น อ่า อืม นี่ ต้องพาเครื่องลูกชิ้นนี่ เอาเบิดลูกบ่ได้มัน เต็มปากเต็มคำ อืม
กดหม้อข้าวไปไหม
อ่า อ่า กินเส้น เส้นเวียดนามก่อนเนี่ย
โอ้ย
อืม ลูกชิ้นปลากันบ่เนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย อืม บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ อืม อ่า นี่ ตัวที่มันเผ็ดมันเผ็ดน้ำตัวนี้นี่ นี่ พริกครับนี่พริกพริกพริก เผ็ดเผ็ดเลย แต่มันก็แซ่บเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนี่ ขันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
พริกแม่คุณนั่นแหละเผ็ด
อ่า ขันบ่ฮ้อนมันก็บ่ซวง ซวงวับซวงวับเลยเพิ่นว่า อืม
มา
อืมมาอีกแล้ว เอา
ผัดผักบุ้งอีกมันแซ่บ
เพิ่นแผนกกินผักกับทั้งนี้กินเนื้อ เออ ฮะ
ขี้มูกไหล
เอา อืม อืม สดน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เออ ฮ่า อ่อนๆแซ่บๆ เอาพักกันหน่อยกัน พอละพอละ
มันอร่อยคุณต้องกิน
อืม พอแล้ว อืม เออ
ร้อนด้วยเผ็ดด้วย
นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย อืม
ต้องตักมาใส่ถ้วยอย่างนี้ไม่งั้นไม่หวาน
เออ อยากกินห่อนๆเพื่อนว่า อยากกินห่อนๆละสิเป่าให้หยังผัดว่า เออเนาะ คันบ่เป่ามันก็ลวกลิ้นละพี่น้องเอ้ย
คุณสามีเข้างานเย็นไง
จังสี่เลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ขอพักกันบัดเนี่ย โอ้